รอยแตกขนาดยักษ์ที่มีความยาวกว่า 3,500 กิโลเมตรกำลังแตกออกทั่วทวีปแอฟริกา ถนน บ้านเรือน หรือแม้แต่โรงเรียนกำลังพังทลาย ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบสาเหตุของมันแล้ว นั่นคือพวยหินร้อนจัดขนาดมหึมาที่เรียกว่าซูเปอร์พลูมซึ่งพุ่งขึ้นมาจากส่วนลึกของโลก และมันกำลังค่อยๆดันแผ่นดินให้แยกออกจากกันทีละนิ้ว นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ทวีปกำลังแตกออกเป็นสองซีก และเบาะแสของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจซ่อนอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรในฮาวาย แล้วทำไมจู่ๆสหรัฐอเมริกาถึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยล่ะ เดี๋ยวจะได้รู้กัน ก่อนอื่นสิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ แอฟริกากำลังแยกตัวออกอย่างช้าๆมาประมาณ 25 ล้านปีแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภูมิภาคที่เรียกว่าระบบรอยแยกแอฟริกาตะวันออก ซึ่งทอดยาวหลายพันกิโลเมตร จากเอธิโอเปียลงไปจนถึงโมซัมบิก และเป็นระบบรอยแยกทวีปที่ยังคงมีพลังงานอยู่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่ฉันหมายถึงก็คือบริเวณที่เปลือกโลกถูกยืดและถูกดึงออกจากกัน ก่อให้เกิดรอยเลื่อน แผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิด มีแต่สิ่งที่น่ากลัวทั้งนั้น ถ้าให้ยกตัวอย่าง ย้อนกลับไปในปี 2018 รอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใกล้เมืองเล็กๆ ทางตะวันตกของไนโรบี เมืองหลวงของเคนยา ในบางจุด รอยแตกมีความกว้างประมาณ 65 ฟุต ซึ่งเกือบจะเท่ากับความยาวรถโรงเรียน2คันที่จอดเรียงกัน เหตุการณ์นั้นน่ากลัวมาก มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและทิ้งร่องรอยแห่งการทำลายล้างไว้ ถนนถูกตัดขาด ฟาร์มถูกทำลาย ผู้คนต่างตื่นตระหนก เมื่อพื้นดินแยกออกใต้เท้าของพวกเขา ซึ่งมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆ ชายคนหนึ่งมองดูรอยร้าวทะลุบ้านของเขา เขามีเวลาเหลือน้อยที่จะคว้าข้าวของจำนวนไม่มาก ก่อนที่บ้านทั้งหลังจะพังทลายลงมา ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภูมิภาครอยแยกแอฟริกาตะวันออก ความตื่นตระหนกก็แพร่กระจาย สื่อต่างๆ ต่างรายงานข่าวเรื่องนี้ โดยอ้างว่าเป็นหลักฐานว่าแอฟริกากำลังแยกตัว ผู้คนที่ยืนอยู่ใกล้รอยแยกต่างคิดว่า ให้ตาย มันเกิดขึ้นแล้ว และหลายคนยังคงเชื่อเช่นนั้นจนถึงทุกวันนี้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้น อย่างน้อยก็ไม่ใช่กับรอยแยกนั้น เพราะหลังจากความตื่นตระหนก วิดีโอและภาพถ่ายของรอยแยก เผยให้เห็นเบาะแสว่ารอยแยกนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก เบาะแสแรก รอยแยกทั้งสองด้านไม่ตรงกัน เหมือนกับการพยายามต่อจิ๊กซอว์ผิดชิ้นเข้าด้วยกัน ชิ้นส่วนจึงต่อกันไม่ลงตัว เบาะแสที่2 ช่องว่างนั้นไม่ได้เป็นเส้นต่อเนื่องกัน แต่มีสะพานดินบางชนิดอยู่ตรงกลาง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการกัดเซาะอย่างกระทันหัน ฉันหมายถึงผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่ารอยแตกนั้นเคยถูกเติมเต็มด้วยเถ้าภูเขาไฟจากภูเขาลองโกนอตที่อยู่ใกล้ๆ แต่แล้วภูมิภาคนี้ก็ประสบกับฝนตกหนัก เมื่อน้ำซึมผ่านดินก็ชะล้างเถ้าออกไป ทำให้ช่องว่างปรากฏออกมา ปริศนาได้รับการแก้ แม้ว่าความจริงจะปรากฏแต่ก็สายเกินไป เหตุการณ์นี้ทำให้คำพูดที่ว่าแอฟริกากำลังแยกตัวกลับมาอีกครั้ง และประเด็นก็คือแม้ว่าแอฟริกากำลังแยกตัวจริงๆ แต่รอยร้าวดังกล่าวไม่ได้เป็นหลักฐานของการแยกตัว แต่มันเป็นเพราะทวีปนี้ตั้งอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น คือแผ่นโซมาเลียทางตะวันออก และแผ่นนูเบียทางตะวันตก ปัญหาคือแผ่นเปลือกโลกทั้งสองกำลังเคลื่อนตัวออกจากกัน และเมื่อทั้งสองแยกออก ช่องว่างในรอยแยกแอฟริกาตะวันออกก็ยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด แผ่นโซมาเลียอาจแยกตัวออกจากแผ่นนูเบียโดยสิ้นเชิง ก่อให้เกิดแผ่นดินใหม่ขึ้น ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับมาดากัสการ์หรืออาจจะเป็นนิวซีแลนด์ แต่คุณไม่ต้องกังวลไปหรอก กระบวนการนี้มันสุดยอด ช้ามาก ช้าจนพวกเราคงไม่ทันได้เห็นมันเสร็จสิ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า ทวีปนี้กำลังแยกตัวออกจากกันประมาณ 0.3 นิ้วต่อปีในบางพื้นที่ เพื่อให้คุณเห็นภาพ นั่นน่ะน้อยกว่าความยาวเล็บของคุณซะอีก ดังนั้นเราจึงพูดได้ว่าการแยกตัวนี้จะใช้เวลาถึงหลายล้านปี ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกถึงผลกระทบของการแยกตัวอย่างช้าๆนี้ อันที่จริงแล้วมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ ตัวอย่างเช่น ภูมิภาคอาฟาร์ของเอธิโอเปีย ย้อนกลับไปในปี 2005 พื้นที่นี้แสดงให้เห็นว่ารอยแยกนั้นคาดเดาได้ยากเพียงใด ในช่วงเวลาสั้นๆ แผ่นดินไหว 420 ครั้งได้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ ทำให้เกิดรอยแยกขนาดใหญ่ สิ่งที่ปกติต้องใช้เวลาหลายศตวรรษกลับเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ท้าทายสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าพวกเขารู้เกี่ยวกับความเร็วของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอย่างสิ้นเชิง ในตอนนั้นรอยแยกนั้นทอดยาวมากกว่า 56 กิโลเมตร และการใช้ชีวิตรอบๆ รอยแยกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แผ่นดินไหวเมื่อเร็วๆนี้ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ไปมาก โรงเรียน 37 แห่งได้รับความเสียหาย ทำให้นักเรียน 5,000 คนไม่มีห้องเรียน และนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเสียหายเท่านั้น ขณะที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวออกจากกัน น้ำจะไหลบ่าเข้าสู่ภูมิภาคนี้ ก่อให้เกิดมหาสมุทรใหม่ตามที่ได้มีการคาดการไว้ ประเทศอย่างแซมเบียและยูกันดา ซึ่งปัจจุบันไม่มีทางออกสู่ทะเล อาจจะมีแนวชายฝั่งในอนาคต ซึ่งก็อาจเป็นข่าวดีสำหรับพวกเขา เพราะอาจจะได้เปิดเส้นทางการค้าใหม่ๆ และยังพลิกโฉมเศรษฐกิจของพวกเขาได้อย่างสิ้นเชิง แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไป เพราะเราคงไม่ได้ดำดิ่งสู่มหาสมุทรที่ 6 นี้ในเร็วๆนี้ กระบวนการแยกตัวยังคงใช้เวลาอีก 5-10 ล้านปี แต่ยากที่จะบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเมื่อไหร่ เนื่องจากเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาครั้งใหญ่อย่างแผ่นดินไหว อาจทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่เรารู้ แผ่นโซมาเลียและแผ่นนูเบียกำลังอยู่ในช่วงกลางของการแยกตัวของเปลือกโลกผืนใหญ่ โดยค่อยๆ เคลื่อนตัวออกจากกัน แอฟริกากำลังแยกออกเป็นสองส่วน โลกอาจได้มหาสมุทรใหม่เพราะเหตุนี้ แต่จนกระทั่งไม่นานมานี้ เราไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ อย่างเช่น ใช่ แผ่นเปลือกโลกเหล่านั้นกำลังเคลื่อนตัว แต่ทำไมล่ะ ฉันหมายถึงกระบวนการทางธรณีวิทยานี้ถูกขับเคลื่อนโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นแมนเทิลของโลกหรือเปล่า หรืออาจมีแหล่งกำเนิดที่ใหญ่กว่าและลึกกว่านั้นมาก นักวิทยาศาสตร์คิดว่าในที่สุดพวกเขาอาจไขปริศนานี้ได้ พวกเขาเชื่อว่าทวีปนี้กำลังแยกออก เพราะมีซูเปอร์พลูมที่มาจากชั้นแมนเทิลที่ลึกมาก ซึ่งเป็นพวยหินร้อนขนาดมหึมา อยู่ใต้ระบบรอยแยกแอฟริกาตะวันออก ลองนึกภาพมันเป็นค้อนใต้ดินขนาดมหึมาดันขึ้นมา ชนเข้ากับเปลือกโลก และค่อยๆทำให้มันแตกออกจากกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือนักวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปนี้จากส่วนอื่นของโลกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือฮาวาย ภายใต้รัฐของอเมริกาแห่งนี้ยังมีพวยหินร้อนจัดพุ่งขึ้นมาจากส่วนลึกภายในโลก มาละลายเปลือกโลกด้านบน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดภูเขาไฟในฮาวาย เมื่อแผ่นแปซิฟิกเคลื่อนตัวผ่านพวยหินนี้ หินหลอมเหลวจะทะลุผ่านจุดใหม่ๆก่อให้เกิดภูเขาไฟลูกแล้วลูกเล่าตลอดหลายล้านปี นั่นคือที่มาของการก่อตัวของหมู่เกาะฮาวาย พวยหินจากฮาวายนี้ประกอบด้วยก๊าซเฉื่อย เช่นฮีเลียมและนีออน แล้วคุณรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์พบก๊าซชนิดเดียวกันนี้ที่ไหนอีกบ้าง ใช่แล้ว ใต้ระบบรอยแยกแอฟริกาตะวันออก บิงโก การค้นพบนี้สนับสนุนทฤษฎีที่ว่าซูเปอร์พลูมกำลังขับเคลื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นในแอฟริกา แล้วเราเรียกมันว่าซูเปอร์เพราะมันอาจมีขนาดใหญ่มาก ก๊าซชนิดเดียวกันนี้ถูกพบในหินภูเขาไฟ ตั้งแต่เคนยาลงไปจนถึงมาลาวี ดังนั้นทุกอย่างจึงชี้ให้เห็นถึงการมีอยู่ของซูเปอร์พลูมเดียวที่ทอดยาวจากมหาสมุทรอินเดียไปจนถึงทะเลแดง ไม่ใช่จากแหล่งกำเนิดที่แยกตัวออกมาหลายแหล่ง หากข้อมูลและงานวิจัยของพวกเขาถูกต้อง นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าซูเปอร์พลูมใต้ทวีปแอฟริกานี้ น่าจะเริ่มต้นที่รอยต่อระหว่างเนื้อโลกกับแก่นโลก ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ 2,900 กิโลเมตร แม้ว่าลักษณะทางเคมีของระบบรอยแยกแอฟริกาตะวันออก จะคล้ายกับที่พบในหินภูเขาไฟในฮาวาย แต่ก็ไม่เหมือนกันทุกประการ เชื่อกันว่าพลูมของฮาวายเป็นเหมือนกระแสน้ำที่แคบ และพุ่งขึ้นจากเนื้อโลกที่ร้อน คล้ายกับการเคลื่อนที่ภายในโคมไฟลาวา พลูมของแอฟริกาอาจมีรูปร่างแตกต่างออกไป คล้ายกับมวลสารร้อนขนาดใหญ่ที่ลอยตัวขึ้นมาจากส่วนลึกของโลก เมื่อมันขึ้นสู่พื้นผิว มวลสารร้อนนี้จะพุ่งชนชั้นนอกที่แข็งและเย็นกว่า แล้วแผ่ขยายออก โดยการดันนี้รุนแรงพอที่จะทำให้มันแตกออก และกระตุ้นให้เกิดการปะทุของภูเขาไฟอย่างรุนแรงไปทั่วภูมิภาค และหากทฤษฎีนี้ถูกต้อง เรากำลังเฝ้าดูแรงที่เชื่องช้า แต่ไม่ยอมหยุดทำงานนี้ ซึ่งจะทำให้ต้องสร้างแผนที่ทวีปแอฟริกาใหม่ และเปลี่ยนแปลงทวีปนี้ไปตลอดกาล